เข้าใจแล้วนี่คือสคริปต์รีวิว KGM Musso EV 2025 แบบเป็นภาษาไทยลื่นไหลเหมาะกับการใช้พูดในวิดีโอ YouTube KGM Musso EV 2025 เป็นรถกระบะไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนจับตามอง มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่แข็งแกร่งแต่แฝงด้วยความทันสมัย ด้านหน้ามีการออกแบบกระจังหน้าแบบปิดตามสไตล์รถไฟฟ้า เสริมด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมเส้นสายตัวรถดูบึกบึนแต่มีความลู่ลม ช่วยลดแรงต้านอากาศล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วรับกับตัวถังได้อย่างลงตัว เพิ่มบุคลิกให้ดูเท่และพร้อมลุยทุกเส้นทาง ใครที่ชอบรถทรงกระบะดุดันแต่ดูทันสมัย บอกเลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวัง ภายในห้องโดยสารของ Musso EV ก็ทำออกมาได้ดีไม่แพ้กันการตกแต่งเรียบหรูแต่เน้นความแข็งแรง เบาะนั่งกว้างสบายรองรับการเดินทางไกลได้ดีมีหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้ว และหน้าจอกลางระบบสัมผัสที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเชื่อมต่อทันสมัย feel การขับขี่เงียบสนิทตามแบบฉบับรถไฟฟ้า แถมยังมีช่องเก็บของเยอะทั้งคอนโซลกลางช่องข้างประตูและพื้นที่ใต้เบาะหลังพื้นที่เบาะหลังยังสามารถพับเก็บได้ ช่วยเพิ่มพื้นที่ขนของเวลาใช้งานจริง ในเรื่องสมรรถนะ KGM Musso EV ใช้มอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อ ให้กำลังสูงสุด 300 แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง 605 นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ 6.5 วินาทีถือว่าแรงใช้ได้สำหรับรถกระบะไฟฟ้าแบบนี้ แบตเตอรี่ขนาด 81.4 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลประมาณ 420 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รองรับการชาร์จเร็ว DC จาก 20-80%ใช้เวลาแค่ 35 นาทีเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการลากจูงสูงสุดถึง 3,500 กิโลกรัม เรียกได้ว่าใช้งานจริงได้สบายทั้งในเมืองและนอกเมือง สำหรับราคาจำหน่ายของ KGM Musso EV ในไทยเริ่มต้นที่ประมาณ 1.69 ล้านบาทในรุ่นเริ่มต้น และสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 2.09 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปสุดพร้อมออปชั่นครบครันทั้งความปลอดภัยเทคโนโลยีและฟีเจอร์การขับขี่สมัยใหม่ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะไฟฟ้าคันแรกที่ทั้งสวย สมรรถนะดี และราคาสมเหตุสมผล อยากได้เวอร์ชั่นที่สไตล์คุยแบบสนุกสนุกหรือเป็นทางการกว่านี้ไหมเดี๋ยวทำให้อีกได้ อยากได้ไหม